ごまかしは効かないわ。実力を見せてみなさい。どっかの先生かと思ったわ。
เออมาถึงไอ้ดู replay เลยยังไม่ทันเล่นเลย หาชื่อกัน เอาคาจาเนี่ย อันนี้คาจา build standard
近すぎ。どうも。
ไม่ใช่บิวจะเรียก build standard ไม่ได้ต้องเรียก build meta คาจา มันคือ build meta build ที่เนี่ย
近づかないで。
ใครยังไม่ได้กรอกโค้ดอะไรก็ไปกรอกได้นะ อ่าที่เขาแข่งกัน มันมีโค้ดใหม่มาอีกอัน
揺れたりし
ตาย
どうも。
อย่างแรกครับ อ่าจริงๆอ่ะ จริงๆเวลาเราเดินจะมาคราฟของนะเวลาประมาณเนี่ยนาทีกว่านะ เราต้องกด tab เช็คกันนะ กด tab เช็คหรือไม่ก็กดคลิกดูศัตรูเลยว่าของมันมีไหมเนี่ยซึ่งเนี่ยเพิ่งมากดดูเห็นไหม เดี๋ยวของเขามี ของเราไม่เต็มเนี่ย ยังไงเราก็สู้ไม่ได้เรา เรารีบเก็บของเดินหนีไปเลย เราจะได้ไม่ตาย
玉代はもらっとくよ。
เหมือนเหมือนที่ผม เล่นที่ดูใน stream บ่อยๆอ่ะทำไมชอบชอบกด tab ตอนต้นเกมบ่อยๆอ่ะ ที่แบบกด tab แล้วรวมเป็น Faker อ่ะ นั่นแหละเพราะงั้นแหละ ผมเหมือนกันผมต้องการเช็ค item ไงว่าเพื่อนอะพร้อมยัง หรือศัตรูเพราะว่าเราเวลาเรากด tab เช็คอะ ถ้าใครที่มันขึ้น ใครที่มันขึ้นชื่ออะ มันแปลว่ามีคนอยู่แถวนั้น แล้วเราก็จะรู้ว่าเขาอะมีอะไร จะได้ระวังตัวถูกไง ของครบ
揺れたりし。
อันนี้ของช้าไปอันนี้ไม่ใช่ของช้าไปอ่าของช้าตามเวลากำหนดเพราะว่าตายมา
避けられないよ。
เป็นตี้ damage นะสามตัว
僕も休まないと。
本番は今からよ。覚悟しなさい。
君がやりなよ。
เขาตีกันไม่ดูนะเราดูแค่เจ้าของ replay พอ ไหนเพื่อนเป็นไงบ้าง ตาย อ่าได้คิวหนึ่งโอเค
もっともっと早く。
เดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอะเราอย่าบอกว่าตีไก่อะ ว้า no เราเคลียร์ไก่ไม่ได้ฮะ no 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 เราไม่ทำแบบนี้นะเราเคลียร์ไก่ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มี skill เอ โอ อี เลย เราเคลียร์ไก่ไม่ได้เราต้องไปฟาร์มอย่างอื่นแทนนะเสียเราเสียเลือดเยอะแล้ว ถ้า โชคร้ายนะแบบฟาร์มฟาร์มอยู่เนี่ยมีคนเดินมาตรงเนี้ยคือตายนะ เพื่อนตายคนหนึ่งเนี่ย
僕も休まない。
เบลเมเนี่ย แล้ว แล้วแล้วทำไมเราไปอยู่เนี่ยอย่าบอกว่าโดนหมูชนอ่ะ อย่าบอกโดนหมูชนอ่ะ ก็ โอเค นี่ไก่เยี่ยช่องนี้แม่งเป็นอะไรกับไก่ก็ไม่รู้ ยี่คนเล่นไก่
どこだ。
ผู้พันแซนเดอร์ได้ชอบน่าดู
君がやりなよ。
อ่า อ่า อันนี้ day หนึ่งนะ day หนึ่งแต่เวลาเหลือแค่นี้จริงๆเนี่ย จริงๆเราคน regroup กับเพื่อนแล้วนะ คือเราเล่นกันแยกมากอะเนี่ยคนหนึ่งอยู่เนี่ยคนหนึ่งอยู่เนี่ย เย้แล้วอีกคนหนึ่งก็ตายอยู่มันจะรอ revive อ่ะ อันนี้คือเราจะพยายามไปหาเพื่อนนะเนี่ย
今からは移動経路を計算しておいた方がいいわよ。
โอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วคุณมาเก็บเนี่ยคือคุณดูไม่นะมีใครมาเนี่ยไอ้ชี้นี่แม่งเดินมาแล้วเนี่ย มาแล้วเนี่ย อันนี้ก็ มาแล้ว
どう
誰が一番人いっぱい倒すか
โอเค
かけてみない？
โอเคยังดี ยังดีที่ว่าได้ของก่อนตาย ถือว่าเป็นกำไรไป แต่ แต่แต่เราเล่นแยกกันมากเลยนะ เราเล่นแยกกันมากเลยนะ ที่อื่นเขาลงมือหมดแล้วนะ แล้วทำไมไอแซคเวลแปดอะ
あっちの様子。
เอาแล้วทำไมไอแซคเวลแปด
避けられないよ。僕も休まないと。揺れたりし。
โอ้ my god peace รวมกลุ่ม peace ไอ้เหี้ยเหี้ยเทพไม่รวมกลุ่มอีกแล้ว นี่ถ้าเกมนี้ชนะนี่ต้องเป็นเทพไม่รวมกลุ่มแล้วเนี่ย เนี่ยดูแข่งอะไรไร้สาระอย่าดูดูงี้ดีกว่าหนุกกว่าเยอะ ไอแซคหลุดอยู่
僕も休まない。
เฮียจะบ้าตาย แม่งอยู่ดีคนหนึ่ง อะไรจะเป็นเล่นโซนนะ รับ อ้าวชิบหาย ตาย
コンプリ
เรียบร้อย เก็บ เออ
あっちの様子。
เอารอดูมาจะได้
避けられないよ。
หนีหนีหนี เออนั่นแหละ
近すぎ。
อยู่นี่คน อยู่นี่คน อยู่นี่คนหนึ่ง เยเทพไม่รวมกลุ่มของแท้ว่ะ
君がやりなよ。僕も休まないと。
แล้วแม่งเหลืออยู่สี่ทีมเนี่ย
揺れたりしない。
ไอ้เกมแม่ง
揺れたりしない。
โอ้โหคอนเทนต์จัดเลยตาเนี่ย
揺れたりしない。
今からは移動距離を計算しておいた方がいいわ。もうチャンスはないわよ。慎重に選ぶんだな。
เออว่ะมันหายไปไหนวะ เดี๋ยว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  อ่ะฮะ
見えた。そこか。
เฮียหมดคำบรรยายแบบโอ้เกมนี้คุณฟุกนี่ไปหาของหาจากไหนวะเนี่ย ยี่คอนเทนต์ชิบหายเลย เอาไปทำน้ำด้วยวันด่านะ คือ คือมึงได้มาฟรีมึงก็ทำได้เนี่ยเนี่ยมันทำแทนได้ด้วยซ้ำเนี่ย เหี้ยรองเท้าโง่ๆเนี่ย รองเท้าโง่ๆเดียวมันก็ทำได้ โอ้ my god จะซ่อนอย่างนั้นก็ซ่อนในกล่องเถอะ เวลามึงซ่อนของมึงซ่อนในนี้เขาไม่ซ่อนกันตรงนี้เฮีย คนแม่งเดินมาเก็บแม่งก็รู้ดีว่า โอ้โหไอ้เกมเฮียคุณไปหาจากไหนเนี่ย เอามาคุณรู้มาว่าจะเป็นยังไงเนี่ย โอ้โหไอ้เกมนี้ต้องลง YouTube ใช่ไหมเนี่ย
僕も休まないと。
แม่งคอนเทนต์
どう？
เทไปรวมกลุ่มอ่ะกูได้กูได้ชื่อแล้วเนี่ย เฮียเทไปรวมกลุ่มของจริงนะเนี่ย ดูดิ
あっちの様子
เนี่ย
見てきて。
อยู่นี่
僕。
ไอ้นี่หลุด ไอ้นี่ก็เล่นของมันคนเดียว ตาย
はーい。
โอเคเป็นซูเปอร์เมนนะหนีได้
どう？
今からは移動経路を計算しておいた方がいいわよ。もうチャンスはないわよ。慎重に選ぶんだな。
เนี่ยกูเห็นอะไรไหมกูเห็นอะไรไหมในแมปอะ แม่งอยู่นี่หมดเลย กูเห็นอะไรไหมในแบบแม่งอยู่นี่หมดเลยนะเว้ย เนี่ยแล้วแล้วตี้เราแม่งอยู่นี่กันอะ แม่งอยู่กระจายอะเป็นแผนเหรอ เหี้ยเทไม่ใช่ของเหี้ยมันเป็นแผนเหรอวะ อะไรครับเนี่ยถ้าบอกว่าชนะนี่ ผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดเลย นี่ถ้ามาชนะจริงนี่ผมไม่รู้จะพูดไง อ่ะฮะ เฮ้ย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 มัน เราในเมื่อพวกมันไม่สู้กันเราก็ดู รู้แต่แรกเลย อ่านี่นี่ลองดูงี้เลย ในเมื่อทีมเราไม่สู้กันสักทีกูไม่กูไม่มีอะไรจะพูดเหมือนกัน เรามาดูคนอื่นเขาตีกันดีกว่า ไหนเช็ค item หน่อยเป็นไง อืม ทำไมของน้อยจังอ่ะ เอออันนี้ day สามนะทำไมทำไมของน้อยจัง เอ้า เฮีย โอ้โหเฮียของน้อยจังอ่ะเฮีย day สามมันอ่ะ อ่ะแล้วเนี่ย อ่ะฮะ อ่ะ ไออันนี้ยังไม่อัพเลย เชียร์มีมีดอันเดียวไอ้สัตว์ <laughs> น้องน้องลี่แม่งมีมีดอันเดียวไอ้เหี้ยกูที่แบบ เฮกติสิ อันนี้ปอคอตกชุด เสื้อ แวร์เอิมแล้วไม่มีหมวกอ่ะ ช่างมัน อันนี้ได้นาฬิกามา ไปโอตีแล้วไหม
お
เอนาขโมยไม่เป็นอะไร ตาย เอนามันคอมโบไม่เป็นอะไร
くれたりし
ถ้ามันคอมโบเป็นคืออีกอย่าง สองสาม ตาย อีกทีนึง ลงตันเร็วไป ที่เราเป็นไงบ้าง ของก็เต็มไหมเนี่ย
近づかないで。
เดี๋ยวนะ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  ไล่หินที่มึงซื้อมาก่อนอันนี้มันอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  ใช่ไหม นี่ เอามันซื้ออะไร อ๋อมันซื้อนี่อ๋อโอเค โอเคโอเค
避けられないよ。
นี่แต่ซื้อบุญเมย์ไม่ของน้อยจัดเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โห ให้กูเดานะแม่งรอซื้อแม่งรอซื้อปอดขอแน่เลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยในที่สุด โอ้โห เหี้ยในที่สุด โอ้โหในที่สุดก็รวมตัวกันแล้ว เฮีย โอ้โหรวมตัวกันแล้ว อ่ะ แล้วเนี่ย โอเค ยังไม่กลับมา คาจาของก็เต็มแล้วเนี่ย
近すぎ。
อ่ะซื้ออย่างสุดท้าย อันนี้เป็นสายคีย์ล้วนนะ จริงๆบิวคาจาที่เป็น meta ตอนนี้มันเป็นบิวจอกอนะ
お茶よせ。
よし、
จอกอผสมคีย์
休み時間終わり。
มันมันยิงแรงมากเลย
早く動け動け。
บิวจอกอผสมคีย์มันยิงแรงมากอะ
揺れたりしない。こういうのでもやらせないと。
แม่งยิงทีหน้าสั่นอะ ต้นไม้เสื้อเมะ เอ๊นั่นแหละ
揺れたりし。
เรียกกว่าจะรวมกลุ่มกันแย่ ก็ไปเดย์สามแล้วอะ
ここかーい。どう？避けられないよ。
อ่ะซื้อไม่มีของอะ
近すぎ。避けられないよ。
และอะไรรู้แม่ผมเพิ่งเห็นเกมอ่ะเกมแม่งยี่สิบสี่นาทีอะ ขี้เกินใช่ไม่ขี้เกินไง อันนี้เท่าไหร่สามห้า สามสาม สาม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 ห้าสามสามนี่ก็ครึ่งกันนะหกสิบแปดนะ หกแปด หกแปด เกินแต่เกินแล้วเนี่ยสองชิ้นเนี่ย
こういうのでもやらせないと。
เนี่ยจริงๆอ่ะ จริงๆนะหมวกเนี่ย ถ้าจะเอาหมวกเนี่ยพลิกแพงนะหมวกเนี่ยเป็นหมวกไอ้นี่ก็ได้หมวกเจาะเกาะ อย่างน้อยเอา passive ไง passive ไม่ยิงแรง เพราะว่าเทรนตอนนี้มันเป็นเทรนเจาะเกาะไงของคาตา สายคีมันเลยไม่ลง
今からは移動経路を計算しておいた方がいいわよ。
มันก็ยิงแรงแหละแต่มันไม่แรงสุดเท่านั้นตายละตายละถ้าเจอตัว ตายนะถ้าเจอตัว
どこだ？
อ่ะยิงเช็คเจอ ขโมยของ ได้หินหน้าโง่
揺れたい。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปหาเพื่อนไหม แม่งอยู่รอมันได้ไงวะเนี่ย อยู่บนการทำวุธแดงเออ เฮ้ย รวมกลุ่มกันแล้วเว้ย โอ้โหกูดีใจมากเลยมันรวมกลุ่มกันแล้วไอ้เหี้ยรวมกลุ่มกันตอนเดย์สี่
こういうのでもやらせないと。
นั้นที่มันหลุดนะ อ่ารู้แล้วอยู่ไหน
今からは移動経路を計算しておいた方がいいわよ。
สองสองสามอะยังไงก็สู้ไม่ได้อะ สองสามอะ โดนเช็ค แม่งอยู่รอดได้ไงวะเนี่ย แม่งอยู่รอบแบบไม่มีคนหาเจอ
見なくても当てられるよ。
ไอ้เจอนี่นะ เฮ้ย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 เขาตีกันเขาตีกัน นี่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 เขาตีกัน เออเปิดปาร์ตี้ เปิดปาร์ตี้ เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เราเช็คเจอนะเขาตีนอยู่อะเลือดหายอะ เดี๋ยวเดินมาเจอ เอาเลยเนี่ย เออนั่นแหละ เร็วเข้าไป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  เข้าไป เข้าไปในดีเสียงเนี่ย ในดีเสียงเนี่ย ยิงยิงเออนั่นแหละยิงยิง ยิงมันเออนั่นแหละ เออนั่นแหละ ยิงมัน
こういうの隠れ身の術ないと。
แทนที่มึงจะให้คนมาคอมเปิดกล้องเปิดกล้องให้ มึงเปิดเองมึงเสียเลือดดิ
休み時間終わり。
มีใครจ้างไว้ทำไมอ่ะ
早く動け動け。
เฮ้ยเอาเว้ย สองหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งสามแล้วกัน สองหนึ่งสองฮะ โอ้โหนี่เกมนี้ชนะได้ไงวะเนี่ยถ้าชนะนี่แปลกมากอะ นี่นี่หัวแสง ไอฮาโลไงฮาโลมันทำให้ยิงแรงขึ้นไง จริงๆออกฮาโลก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใช้ฮาโลมันจะ ตังเยอะไงใช้ตังเยอะไป
見なくても当てられるよ。
ยิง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 สู้ยิงสู้
ここかーい。
ยิงสู้ยิงสู้ใครใครหน่อย ใครหน่อย อ๋อไม่ใครเลย
本番は今からよ。覚悟しなさい。
เฮ้ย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 อยู่บาบานมา อยู่บาบานมา เห็นเห็นไหม
僕も休めないんだ。
เห็น division นะเห็น division นะ อ่ะสองสองตัว damage ตัว damage ตัว sup อ่ะ เฮ้ยวิกไลน์มา
逃げないと。
ยิงติดวิไลนี่หายนะตายนะตายนะ
ここ。
เวลาเราใช้ ulti อ่ะเราอย่ายืนอย่างนี้ เวลาใช้ ulti ให้เรายืนไกลมากให้เรายืนไกลไปเลยเราอย่าไปใช้อย่างนี้เพราะถ้าสมมติเนี่ยเรา ถ้าเรารู้นะว่าเขาอยู่ประมาณเนี้ย อ่ะถ้าสมมติอ่ะอันนี้วิเดี๋ยวปรับ vision ก่อน จะได้ไม่โกง vision เรานะ ไหน vision เรานะ ตอนแรก นะเช็ค
バレない。
อยู่นี่นะล่าสุดตำแหน่งเขาอยู่ตรงนี้นะล่าสุดเนี่ยล่าสุดนะเขาอยู่เนี่ย เนี่ยและและ skill check เนี่ย คุณก็ต้องเนี่ยมันก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยมันก็ต้องอยู่แถวนี้แหละมันไม่ไปมันไม่ไปจากนี้หรอก มันก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ เวลาคิดให้คิดอ่าให้คิดแง่ลบเสมอว่า ฝั่งนู้นอะตัวโดดข้างกำแพงสองตัว เลออนก็โดดได้ลานี้ก็โดดได้เนี่ยแล้วซูมตรงเนี้ย ซูมซูมตรงเนี้ยแม่งเสี่ยงตายชิบหาย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยยิงนัดแรกรู้แล้วอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เห็นลูกไม่เห็น
เห็นไหม ติด โดน ติดโดนเช็ค ตาย อ่ะเอทีชิป ตาม ตาย ตายเนี่ย อ่ะไม่ตายโอเค ตายละอันนี้ตายจริงละ
よし、休み時間終わり。早く動け動け。
อืมเห็นไหม เพิ่มมึงตายแล้วมึงมึงจะกดก้อนเหรอ อันนี้คือซึนามซึบาเมะวานาบีนะฮะ
忍び
เฮ้ยเข้าไปดิเข้าไปดิมันตีอยู่อะเข้าไปดิ เนี่ยเข้าไปดิมันตีอยู่นะ โอ้โหไม่ใจอ่ะ ไม่ใจอ่ะวิกไลน์มันตีอยู่นะเว้ย จบสิ้นเลยเฮีย นี่นี่คือซือซือเมะคุณนะ โอ้โหมึงยัง มันชุบไม่ได้แล้ว มันชุบไม่ได้แล้วจะซื้อหนีเหรอ อ่าซื้อแดงเอาใจแดง แล้ว คือทำไมอ่ะ คือทำไมอ่ะคือทำไมไม่กดซื้อแล้วยืนตรงนั้นเลย มันจะเสียเวลาน้อยกว่าไหม คือปวดหัวตัวร้อนเลย แปดเจ็ด หก น้ำ
こういう時に思うけど、私たちは二人で良かったと思わない？そう。
เอาจริงนะ ไม่ต้องก็ได้ เอาจริงนะไม่ต้องก็ได้ดาวใจแดง ไปถึงฉาดแดงนะไม่ต้องก็ได้ ฉาดแดงแค่อะไร ชาแดงแค่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเอง ลุงไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องก็ได้ตัวแม่งก็ตีแรงอยู่ได้เฮียอันตีมันอะ แม่งจอก่ออยู่ได้มันจะไป ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอีก มีตังมีตังซื้อเลือดนะแต่ไม่มึงไม่มีตังซื้อกล้อง อืม กูนี่กุมขมับ เหมือนเล่นมายี่สิบนาทีอะแล้วไม่ไม่มีประโยชน์อะ อ่ะมีตังมีตังซื้อดาวใจ แล้วมีตังซื้อชูริเคนแดงนะเว้ยแต่มึงไม่มีตังซื้อกล้องเหรอเนี่ยตังร้อยสามสิบเนี่ยไม่ไม่มีตังเหรอ
計画はあるのよね。
มาแล้วจ้า
ない方がいい。
คือมันไม่มันไม่ใจดิตอนที่มันโดนตอนที่คาจาเราโดนมันไม่มันไม่มันไม่ใจไง แล้ว แล้วปาทำไมเนี่ย
も負けない。
แล้วปาทำไมเนี่ยเขาก็รู้ดีอยู่อ่ะ อ๋อเรียบร้อยละเปิดตำแหน่ง เขารู้นั่นแหละไอ้เหี้ยแต่เอาใจออกมาออกมาตรงเนี้ย
ない方がいい。
เนี่ย อ่า อ่า เมื่อเอาเลออนก่อน เพื่อ
体調チェックして。ミスしないように。
อันนี้ยังติดภาพเป็นซูบาเมล้วงอยู่นะซูบาเมล้วง support ล้วง carry ตอนนี้กดไอหนึ่งทีอ่ะเออเออแค่นั้นแหละ เนี่ยเอาจริงนะเว้ยมึงมึงไม่ต้องโฟกัสไอ้ไอ้นี่ก็ได้เนี่ยร้านนี้เนี่ยมึงโฟกัสไอ้เลออนก็ได้เนี่ย
いくらでも
もっと強くならないと。
Game of the Year อ่ะ เนี่ยผมไม่เคยเห็นว่ะ
努力は裏切らない。これがその証拠だ。
นี่เกมนี้แม่งสุดยอดว่ะคอนเทนต์ของจริง ยาลาคาร์เดอร์เลย ผมจะบอกว่าไอตีเนี่ยแม่งชนะเพราะอะไรรู้ไหม แม่งเพราะแม่งชนะเพราะฝั่งนู้นแม่งโง่หมดเลย ที่ฝั่งตรงข้ามอะ บวกกับแม่งโชคดีที่มันไปเข้า third party มา เลยซองที่ใส่นะเมืองใช่จริงๆอะมันเพื่อนตายขนาดนั้นมันต้องใส่สายแล้วนะ คือมันต้อง all in นะเข้าใจไหมคือมันต้อง all in แล้วอะเพราะว่าถ้าเราเหลือแค่คนเดียวยังไงก็สู้ไม่ได้แล้วก็ต้อง all in ไปเลยวัดไปเลย